สวัสดีครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับผม นักล่าถิ่นคอนสารครับผม มาเลาะเบิ่งหมายหม่องมาต่อไก่มื้อเช้าเลยครับผม ตอนแรกมันสินอนอยู่นี่เนาะ ไก่ไปนอนอยู่พุ้นแล้วมันเลาะขึ้นมา เลาะขึ้นมา นอนอยู่นี่ มื้อเช้าผมไปต่ออยู่พุ้นครับ ดงพุ้น มันไปนอนอยู่ไสบุครับ บางแลงบ่ได้ยินเสียงขันเลยครับ เงียบกริบเลย ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม แต่ว่าใส่ไว้พุ้นแล้วครับผม เบ็ดใส่ไว้ซื่อแสงไฟพุ้นแล้วครับผม บ้านคนพุ้น มันมีหนองอยู่ข้างทางครับผม ใส่ไว้ข้างทางเลย จักสิเป็นจั่งใดดอกครับผม ใส่ไว้ เบ็ดใส่บ่เบิดครับผม เบ็ด 20 หลัง ใส่ประมาณ 10 หลังนี่แหละมั้งครับ เบ็ดโฟมหกหลายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปยามเบ็ดนำกันครับ นี่ครับผม หลังเลิกงานครับผม ออกมาเลาะทุ่งนาครับผม ก็ปานอยู่บ้านนอกเฮาครับผม บรรยากาศออกมาผู้เดียวครับผม นี่ครับ เสียงนกกะเว้าหลายแฮง ฟังบ่รู้เรื่องแล้วครับ เสียงนกเสียงกา นี่ผมก็ใส่เบ็ดได้ประมาณเกือบ 20 นาทีแล้วครับ แต่ว่าใส่ไว้ข้างทางทางหน้าพุ้นเนาะ เดี๋ยวออกไปเบิ่งนำกันครับผม เสียงนกกวักครับผม บ่มีลำโพงบลูทูธมานำเด้อครับเด้อ ต่อนกกวักแน่ นกกวักอยู่นี่คู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดปลาไหลนำกันครับผม ค่ำๆ จักหน่อยเดี๋ยวผมออกไปจอดรถทางหน้า เดี๋ยวเลาะย่างเบิ่งเขียดจัก 10 โต 20 โตก่อนครับผม ให้มันมืด เดี๋ยวส่องเขียดเบิ่งจัก 20 โต พอได้ตำป่นครับผม นี่ครับผม หลังแรกครับผม สายตึงนะครับ <laughs> ไหลหน่อยครับผม โอเคครับ นี่ครับผม หลังแรกใส่ไปนี่เนาะ อันนี้หลังที่สองนะครับผม สายตึงคือกันครับผม เอ้ย โอ้ย เสียดายครับผม บ่ทันอื่นเนาะ หลังที่สองบ่กินครับผม ที่สามก็ยังบ่กินเนาะ ทุลักทุเลจักหน่อยครับผม มาผู้เดียวเนาะ นี่ก็ยังบ่ตึง นี่ก็ยังบ่ตึง อ่ะ มีปลาไหลบ่ล่ะ บ่ตึงเลย เอาครับผม ไปลุ้นครับหลังนี้ นี่ครับผม แต้มสองครับ ขออนุญาตเก็บปลาไหลแป๊บนึงครับผม เอาอีกแล้วครับผม หลังนี้เนาะ ตึงไปอีกแล้ว ติดปลาไหลอยู่บ่ ติดครับ ติด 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 สายแล่นแล้ว ติดอยู่นะครับผม ขออนุญาตงมออกก่อนนะครับ สายยาวแฮงครับผม นี่นะครับผม แต้มสามครับผม ใส่กำลังพัดครับผม ไหลหน่อยครับผม โอ้ อยู่บ่บุนี่ บ่อยู่ครับผม อันนี้บ่รู้ว่าปูหรือมันหยังนะครับผม น่าจะเป็นปูครับ ลากไปติดกระสอบเลยพุ่น นี่นะครับผม ผลงานครับผม สามแต้มนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับผม เดี๋ยวพยายามอีกจักรอบครับผม พอได้ไปผัดกับพอแล้วครับ บ่เอาหลายครับผม นี่ก็ได้จานน้อยแล้วครับผมนี่ เอาอีกสองสามตัวครับผม จัก 2 ทุ่มยังลงไปเบิ่งครับผม นั่งเล่นอยู่ข้างเทิงก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม หาอยู่หากินทุกรูปแบบครับผม เต็มระบบครับผม ทั้งน้ำทั้งบก ทั้งในป่าในดง หาทุกอย่างครับผม เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวพาไปหาเบิ่งฮอยกระต่ายครับผม นี่ฝากกดติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม กดกระดิ่งนำด้วยครับผม นี่มาใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ได้สามตัวแล้ว ตัวบ่ใหญ่ดอกครับผม เท่านิ้วโป้มือนี่แหละ ใส่กำลังพัดหน้าครับ พอได้ลุ้นครับผม หลังที่สามนะครับผม ย่างเข้ามาในหลังที่สามครับผม รอบ 2 ทุ่มครับผม กู้แล้วครับ จึ๊ก โอ้ อยู่ครับผม อยู่ <laughs> แต่ว่าใหญ่แล้วครับผม โอเคครับ แต้มที่สี่ครับผม 2 ทุ่มแล้ว กลับบ้านแล้วครับผม ยุงหลายครับ หาเฮ็ดกับข้าวกินครับผม หิวข้าวแล้ว หลังนี้ตึงแปลกๆ นะครับผม ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม 2 ทุ่มแล้วครับผม ไปหาเฮ็ดกับข้าวกินครับผม ผัดปลาไหลครับผม ผู้ใดมักคลิปสไตล์นี้ครับผม กดติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารด้วยครับผม หากินทุกรูปแบบครับผม เต็มระบบครับ โอเคครับผม มื้อเช้าตี 4 ไปต่อไก่พร้อมกันครับผม เดี๋ยวไปต่อไก่นำกันครับ หมู่ก็ชวนไปหยังเกาะ เกาะจันทน์ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแถวเกาะจันทน์ครับผม มื้อนี้ โอเคครับ จะเข้าบ้านก่อนครับผม เอาเลยครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับผม ตั้งน้ำมันครับผม นี่ครับผมพริกแกง นี่ครับผมใส่พริกลาบไปเลย ผัดพริกลาบ ใส่ยังไรครับผม นี่ครับผมผลงานครับผม ผลงานของเรานะครับผม ซีโตครับผมในหม้อนึงครับผม คั่วพริกลาบให้หอม ให้จามพริกๆจักหน่อยเลยครับผม ไม่ต้องตำเครื่องยากเลย เดี๋ยวลงไป หอมขนาดครับผม เล่นไฟครับ ใส่มะเขือเลย เครื่องปรุงเลยครับผม ผงชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผงปรุงรสครับผม กินข้าวแลงนำกันครับผมกับนักล่าถิ่นคอนสารครับผม เฮ็ดผัดปลาไหลแซ่บๆครับผม ปาไว้ก่อน ไข่ อันนี้เกลือครับผม ใส่สามอย่างครับผม ซอสไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย พวกซอสไม่ต้องใส่ครับผม อาหารป่าครับ มะเขือสุกก็ขึ้นเลย ระหว่างที่รอมะเขือสุก เราก็เด็ดกะเพราถ่าครับผม กะเพราเป็นกะเพราแหล่เนาะ กะเพราม่วง กะเพราแดง ปลูกไว้เองครับผม ปลูกไว้หน้าบ้าน จามเบาๆ นี่ครับผม น้ำแห้งแล้วครับผม เท่าโยนลงไปเลย คนสามรอบ ปิดไฟ พร้อมรับประทานครับผม อาจารย์มาเร็ว หอมเลยวะ นี่ครับผม ปลาไหลน้อยสี่ตัวได้จานบักไง ซื้อเขากินก็หลายบาทด้วยครับนี่เด้อ เรามีความสามารถเข้าไปหากินเองครับผม ครับผม กินข้าวนำกันครับผม นี่ครับผมผลงาน ของมื้อแรกนี่เนาะปลาไหลสี่โตครับผมในจานนึงพอดี มะเขือสี่หน่วยปลาไหลสี่โต กินกันครับผม โอ้หอมครับ
ไม่กินข้าวนะกินเล่น
ครับผม คำโตๆครับผม
เผ็ดว่ะ
โอเคครับผม ในก็อย่าลืมติดตามนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม กินข้าวนำกันนะครับ มื้อเช้าเลยไปต่อไก่นำกันในเช้าครับผม ขออนุญาตโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนครับผม